โอเค
ครับหมู่พวกทั้งหลายครับ บรรยากาศของภูหลวงที่พ่อแม่พี่น้อง หมู่พวกที่กำลังเห็นอยู่นี่นะครับ ช่วงนี้ก็เวลา สองโมงครึ่งนะครับ จะเห็นบรรยากาศข้างหลังเมฆกำลังลอยลงมา แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับบ่มีน้ำแต่ว่าบรรยากาศก็ยัง เอ่อ ถือว่า บรรยากาศดีครับนี่ขนาดสองโมงครึ่งแล้วนะครับก็ยังมีเมฆลอยลงมานะครับ มื้อนี้ทีมงานของพวกผมนะครับ ได้มาจัดคอนเสิร์ตอยู่ที่ภูหลวง นะครับ อยู่บนภูอยู่ภูหลวงนะครับก็เลยถือโอกาสมาชมบรรยากาศ สวยสดงดงามนะครับอของภูหลวง ในแห่งนี้นะครับ พี่น้องที่ หมู่พวกทุกท่านนะครับ ที่กำลังเบิ่งทาง YouTube อยู่นะครับ ถ้าอยากมาเที่ยวมาชมนะครับ อยู่ที่วัดต้นน้ำเลย บ้านโนนพัฒนาตำบลเลยบางไทรอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ ถนน ถนน วังสะพุง ลมเก่านะครับที่อยู่ช่วงระหว่าง ถนนวังสะพุงแล้วก็ ลมเก่านะครับ บรรยากาศดีมากครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับที่เป็นหมู่ของบ่าวไก่โต้งนะครับ สามารถรับชมได้ เอา นะครับในแบบของเขานะครับทีมงานของพวกผมเองนะครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ ทางภูหลวงก็เรียนเชิญได้นะครับมาทำบุญนำกัน
เดี๋ยวนะ
<laughs>